อาจารย์จะเล่นตอยูคาใหญ่เด้อตอนี้ใหญ่เด้อ แกมาน้ำไปก่อนแล้วว่า สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง พามาทัวร์กับคุณปู่ ปู่มาร์คที เดี๋ยวสำรวจก่อน เป็นบ่อเก่าเด้อ บ่อเก่ารากยูคาใหญ่ๆพี่แกมากินกาแฟก่อนวะ อยู่ใกล้สายไฟด้วยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อันตรายนะลูกพี่นะ อันตรายเด้อลูกพี่เด้อ เฮ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมด น้ำมันหมดแล้วมั้ง เติมน้ำมันก่อนไหมลูกพี่ เติมน้ำมันคนก่อนไหม เอาเลยกันนี่ น้ำมันเจ้าจะหมดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำมันมันสิเบิดแต่มันขึ้นรถหลวด
หัวรถน้ำมันหัวน้ำมันมันหัว
ฮะ
น้ำมันหัว
เอาน้ำมันหัว ไป สายไฟด้วยลูกพี่เด้อ สายไฟลูกพี่เด้อ เออ เออ ไปไปเลยลูกพี่สายไฟลูกพี่เด้อ เออ ตีให้เจ้าว่าเลยลูกพี่ เออ เออ ขุดไหมลูกพี่ขุดไหม แดดได้ไม่ใช่มาห่อนใช่ไหม แดดนี่มันกระโดดกระเดียดใส่แดดไหม
เห็นบอกแค่แค่
นี่คือผู้สาดูก็แก้นนั่นแหละ เออไปแล้วลูกพี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่เลยลูกพี่ เออ เออ เดี๋ยวมันดีดกลับนะลูกพี่นะ มันดีดกลับเด้อไปแล้วเรียบร้อย เออ ลงจ้างปังเลยบาทนี้ ลงจ้างปังเลยบาทนี้
ตาเหลืองเลย
ไปเอารถได้มาสัน แกลูกพี่แกเอาน้ำใส่ไว้ก่อนเด้อขุดๆแล้วก็น้ำใส่ไว้ก่อน มีของดีไหม มีของดีปะ
ใหญ่แท้ อะ
มันได้หักอยู่คุณ
หมอมันขาดอยู่ไกลกูแล้วผมตัดแล้วเลย
ใส่ของคลังลูกพี่
ตัดตั้งเมื่อวาน
ดินมันแน่นซื่อๆนี่
ดินมันเกียนแหมดินขาตะโดน
ดิน มันเป็นดินพ่นมันเป็นพ่นบ่อยู่นี่คือเป็นหยัง เป็นพ่นหรือเป็นคู่
ผู้สา
คู่สาซื่อ
ผู้สาเนี่ยเป็นดินเรียง
เอาอันน้ำใส่
ต้นนี้ไงน่ะ
บ่มีฮอดบ่อนเศร้าห่มบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาเพิ่นสิเอาฟืนจังไดบาดนี่
ก็สิยัดต้องสา
ฮะ ยัดตรงนี้เด้ บาด
ถ้า
มันอยาก
มองลงเย็น
เอาดินใส่ถมบัดนี่
อันนั้นไปโน่น
เพิ่นเอาซ้ำนี่
ฮะ
เอาตามดินเพิ่น
ขนาด
ถมได้ซ้ำบานี่
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นเพิ่มเบิ่งแค่สิงาม
มันถมบ่เบิดดอกดินถมอยู่นี่จังสิไปถมเต็ม
ผมสาเลยมัน
ดินใกล้ๆนึง
ไป
ลากจนว่าขาดเบิดแล้วมั่ว
แม่นให้แม่นค่ะ
เรียบร้อยนะพี่น้องเกือบมาไม่ทันอาจารย์ใหญ่
ล้างน้ำมาใส่ยังออกยืนก่อนแล้วที่เรียก หน้าน้ำไปที่เรา
โอ้ย พี่รถเราไปเข้าลงผู้ได้เตะ
ฮะ
สโลโคยืนยืนพุนติบันนี่
เออ ไม่ได้ย่านหรอกไป เบิ่งก่อต้นนั่นกับต่อใหญ่เหมือนทั้งก่อไผ่ทั้งอมสา
ก็เป็นมั่งก็ไพ่ใส่หมื่นเห็นนั่น
เออบอกแล้วไปไทยรถเขา
นี่
โอ้พูดนะ
มาเนี่ย
ก็ไพ่ยัน
เงาใหญ่ก็เงานี่กรมสาส่วนกรมสาทั้งก่อไผ่
อาจารย์ปู่แกเสร็จไปแล้วเดินโอ้ยไกลนู่น มาไม่ทันเมื่อวานนี่ โอ้ยเงี้ยอะไรเลยขนาดยืนข้าวเดียวก็ได้
ฮะ
เอาไปใส่นี่ม้วนลงนี่เตะ
แม่นแล้วมันสิสมมีดบ่คือเงาใหญ่
มันที่ถมมิดมันสิเหงาใหญ่ปานนี่
ย่านสมบ่มีดอยู่เงานี่
คันตัดออกนั่นถมคือว่าคืออยู่มันแหง่ลงอยู่เด้แม่นว่าซั่นเฮาตัดแล้วเฮา งุบหัวมันลงพอได้อยู่เด้แต่ว่าคันแหง่ลงบ่จ้างก็บ่ลง คือบ่เอาขึ้นมาให้เขาจะตัดเอาถ่าน
โอ้ยคันมันบ่ตัดต้นดอกมันสิยกขึ้นได้เงาใหญ่บ่นี่ จะว่ามันใหญ่บ่
ใหญ่ใหญ่แต่เหงานี่ก็บ่แซ่ดินก็บ่ก็บ่ได้คือเก่าหรอกว่า
เสียดินกับตู้รูปใบ
มันใหญ่โพดมันงามันหลายเด้
รุ่นนี้ ฮะ
มันก็มันสิถมมิดลูกพี่
บ่มีก็สิจึงขึ้นมาจังหน่อยให้เพิ่นเผาเอา
อืม
มันเหงาใหญ่
งัดขึ้นมาพี่แล้วบ่ซั่นก็ย่าง มาทางหลังพี่แล้วมาดึงทางนี้มาบ่กิ่งมาบ่ เพราะว่าเขาว่าเคลียร์บ่มาดอกเบิ่งทรง ค่าหัก เดี๋ยวพิจารณากันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ลอยรถกับพ่อ
จะไปยังไงมายังไง
เพราะอันนั้นมันเป็นโน่นแล้วทั้งกลางนั่น
เดี๋ยวคุยกันก่อน
เออมันตื่นแล้ว มีอะไรที่ตัวไหมมันรับกับอันนี้เริ่มไปยังไงกันได้แล้ว
เดี๋ยวเย็นกินได้ตัวไปลูกพี่
เพราะตั้งแต่หลายพวกพอตัวแล้วลูกวัวกับพี่
เพิ่นว่าคือว่าสูบน้ำก่อนวะ
นะ
เพิ่นคือว่าสูบน้ำก่อน
สูบก็บ่ได้
แบ่ง
มันหกมันว่าจะเห็นน้ำดินี่
เอา
มันเป็นสนมเบิดดิ
โอ้เป็นสนมตะกี้
แม่นเด้ งูเหลี่ยมก็สิขึ้นหนีไปบุ
โอ้ยบอกแต่ไหน
แต่ว่าหนูก็เห็นเอาอีหลีสุเนียวอีนี่
หนูก็มี มี
แล้วป่างหลายเสือแม่ก็หากินบ่ได้แล้วมันหก
อืมที่แรก
ผู้ใดสิกล้าลงงูเหลี่ยม
ที่แรกมีแต่ปลาสนมบ่อยู่นี่
ยังได้ทุ่มถึงขึ้นมาอยู่บ่นี่ผมบ่มีดอกไงพวด
บ่ขึ้นมาดอกผมบ่ได้ดอก
เอาอีหลี
เอาไว้ตะเภาเนาะ
แม่น
ไปแต่เผาถ่านก็ได้ตัวพอ ไปถ่านอยู่ได้ไหมสมสา
มันเงาใหญ่โพด คือว่ามันสิบ่มี
บ่มีเดียวนี่นี่มีกลางจางอยู่ปั่นเนาะ งาเงือกับบ่หัก
ว่า หักไก่จางๆเงาก็ไง
เออ
ก่อนทั้งนี้ก็ไหลขี้ดินไปแล้วเนาะมันก็ตื้นขึ้นตื้นขึ้นเรื่อยเนาะขี้ตมมันไหลมาเรื่อยเนาะ <laughs> มันเลยขี้ดิน
เดี๋ยว เดี๋ยวพิจารณาก่อนด้วยพี่น้องด้วยทำยังไง
พวกคนกินวะ ก็เลยเกี่ยว
ไปลุยต่อลูกพี่เอาไปยังไง พี่ก็ไปแล้ว แต่มันมีเลื่อยตัดได้พี่น้องมันไม่มีเลื่อย ผมสาเด้อ เนี่ยผมสาของตาเนี่ยตาเจ้าของไห้เจ้าของนา สา ผมบ่อไม่แต่ไม่ได้ก่อศาลาเด้อผมบ่อผมบ่อปลูกอ้อย ไปปลาลงเอาปลาคอใหญ่ ลงหาปลาคอใหญ่ด้วย มีท่านกับท่านเดินเย็นเลย ขนาดแล้วว่ามีหอดงูเลยอยู่นี่ ปลาคอใหญ่ก็มีแล้วว่า งูที่กระแสะ ฟันหลุดไปหนึ่งเล่มเด้อไม่รู้หายไปไหนหนึ่งฟันล้อแล้วคุณปู่ สายไฟเด้อลูกพี่เด้อ เต็มเลยดิ เออ เออ เออบาลูกพี่ต้อง เติมไปลูกพี่เติมไป เออ โอ้ย จะไปโทษติดตมกันเพราะว่าในคนติดตมด้วยพี่น้องเลย เอ้ย โอ้ไปว่าได้เลย เนี่ยมึงดู เดี๋ยวหาบนล่างกัน โอ้หาบนล่างกันไหมก่อน ตกตม เดี๋ยวเดี๋ยวหาล้างรองเท้าก่อนพี่น้อง ไปไม่ได้ฝั่งนี้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เอาด้วยลูกพี่ตกสาดิ เออ ลูกพี่แกแสกก่อนเด้อ โอ้ พี่แข็งแต่ลูกพี่ ว่าไปหามุมท้ายมันตกตมซ้ำ <laughs> เอาเที่ยวไปท้ายหามุมดีๆเลย โอ้บ่ไหวบ่ไหว เอามุมนี้ก่อนอ่ะ ดูไปก่อนเด้อ เดี๋ยวไปหาล่างกัน คือค้าข้างล่างปีนนี่พี่น้องเอ้ย ยืนใช้ดอก ย้อนแสงไหมพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปล่างขาครับ ดูกันก่อนนะพี่น้องนะ อ่า นี่ ไม่รู้ลูกพี่แกจะไปไหนเด้อไม้ต้นนี้เด้อ รอชมกันคลิปหน้า ให้คุณปู่เคลียร์ตรงนั้นก่อน ลูกพี่จะยกไหวไหมนี่นี่ต้นเบลือบลานี่ รอชมกันคลิปหน้านะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ